สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่สามดาบ เมือง Stavanger ประเทศ Norway ในอุณหภูมิลบหกองศา ตรงนี้คือทะเลเมื่อ เจ็ดร้อย กว่าปีที่ผ่านมา มีกษัตริย์องค์หนึ่ง ชื่อว่าพระเจ้าฮาราล ทรงนัดแม่ทัพนายกองต่างเมืองต่างๆมาสู้รบกันที่นี่ แล้วกำหนดสัญญาว่าถ้าผู้ที่ชนะจะมีสิทธิ์เพียงผู้เดียวได้ครองประเทศ Norway ซึ่งตอนนั้นเรียกว่ายุคไวกิ้ง ก็เป็นผลให้พระเจ้าฮาราลสามารถชนะพระมหากษัตริย์ต่างแคว้นต่างเมือง